เห็นยัง เห็นยัง เสื้อตัวไหนก็
น่ะน่ะตัวนั้นน่ะ
ไหน
หนา
คือเนี่ย
อุ้ย
ว้าวสักทอง
นะ
Souvenir you see shirt ผ้าขาวม้ายักษ์ Famous one here is ผ้าขาวม้า
ใหญ่
It's made from cotton and toys. Wow, look at here. อู้อันเท่าไหร่คะเนี่ย
แพง
You want You want one?
เฮ้ยอยากได้อันนั้นเนี่ย
อันนี้ไงที่ระลึกของเชียงคานหน้าไม้
นี่อยากได้อันนี้
ปืนผาหน้าไม้เขาไม่ให้ซื้อ เขาให้ขอเอาบอกพี่เขา
นี่อยากได้อันนี้
ไหน อะไรปืนเหรอ
ใช่
มีแล้ว
ยาวกว่าปกติไงเนี่ย
เท่าไหร่อะ เท่าไหร่คะ ร้อยเดียว
เฮ้
เนี่ยหน้าไม้
หน้าไม้ได้เท่าไหร่ครับ
หน้าไม้อันใหญ่ร้อยห้าสิบค่ะ อันเล็กด้านบนร้อยเดียว